Kaset 5G Podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G Podcast
ภูมิปัญญาเดิมที่พ่อเขาทำไว้ก็คือในแปลงเนี่ยแปลงแรกที่20ไร่ที่โอบอกอ่ะก็คือเขาจะปลูกรวมกันเลยก็จะมีหมอนทองชะนีพวงมณีก้านยาวเขาจะอยู่รวมกันซึ่ง
ครับ ครับ
โอมองว่าทุเรียนแปลงนี้รสชาติจะดีกว่าทุกแปลง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตร 5G Podcast วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทายาทสวนทุเรียนลุงแกละอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง โอนิธิพัฒน์ทองอ่อนที่เติบโตมาได้เพราะสวน เรียนจบมาได้เพราะสวน และเขาก็จะไม่มีวันทิ้งสวนที่เปรียบเป็นแหล่งบำนาญบนผืนดินพ่อแม่ ที่ส่งต่อให้เขาได้ใช้ความรู้ความสามารถต่อยอดพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม รวมถึงภูมิปัญญาดั้งเดิมของพ่อทำให้ได้ผลผลิตทุเรียนที่มีความต่าง มีเอกลักษณ์ ช่วยเพิ่มมูลค่า และช่องทางการจำหน่ายให้ขยายกว้างออกไป ความสำเร็จในวัยเพียง 33 ปีของเขาในวันนี้ นอกจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่พ่อแม่เคยทำ เขายังสร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และได้รับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัล Young Smart Farmer รางวัลเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด รองชนะเลิศทุเรียนพันชนี ในงานเทศกาลผลไม้ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองปัจจุบัน ทุเรียน ลองกอง มังคุด ของสวนทุเรียนลุงแกละ ภายใต้การบริหารของโอ ยังได้รับการรับรองให้เป็นแหล่งผลิตพืช GAP อีกด้วย
สวัสดีครับวันนี้เกษตร 5G Podcast นะครับพบกับน้องโอนะครับนิติพัฒน์ทองอ่อนนะครับเกษตรกรทุเรียนสวนทุเรียนลุงแกะจังหวัดระยองสวัสดีครับน้องโอครับ
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ครับน้องโอครับเห็นว่าไปเรียนจบปริญญาตรีจากที่ไหนนะครับ
โอจบปริญญาตรีมาจากมหาลัยศรีปทุมครับ
ทางด้านไหนอะ
ทางด้าน บริหารธุรกิจครับการจัดการอุตสาหกรรม
เรียนจบแล้วไปทำอะไร
ตอนนั้นเรียนจบมาโอก็ทำงานในสายเลยครับก็คือวางแผนการผลิตในโรงงานที่อมตะนครที่ชลบุรีครับ
ไปทำที่นั่นนานไหม
ทำได้ 4-5 เดือนครับพี่เพราะว่าตอนที่โอเลือกเรียนอ่ะโอชอบในเรื่องของพวกเครื่องจักรพวก
อืม
วางแผนการผลิตอะไรเงี้ยโอจะชอบแนวนั้น
ครับ
ซึ่งโอก็มองข้ามสวนไปเลย
อืม
ก็ตอนเด็กๆเราก็ไม่ชอบสวนนะเนาะเราก็ไม่ได้เลือกเรียนที่เกษตรเลยแล้วก็เลยไปเลือกเรียนในเรื่องของการจัดการอุตสาหกรรม
แล้วใครดูแลสวนอ่ะ
ก็ตอนนั้นพ่อกับแม่ครับพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวก็ดูแลใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่สาว อ่ะแล้วไปทำที่อมตะนคร 4-5 เดือนแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
ด้วยเรา เราอยู่กับสวนมาตั้งแต่เด็กครับพี่คือแบบเราถูกปลูกฝังมาแบบนี้อยู่แล้วเราลืมตามาก็เห็นแต่เขียวๆอะไรเงี้ยแต่พอเราไปทำงานจริงๆ
อืม
มันก็สนุกแต่มันไม่สนุกตรงที่เราไม่มีเวลาให้ตัวเอง
ครับ
คือเราก็ต้องรีบตื่นตอนเช้าตี 5เพื่อจะแบบต้องรีบไปขึ้นรถไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องไปเจอรถติด
เออ เออ
ไปทำงานในห้องสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยจริงๆงานมันเป็นงานสบายนะพี่ที่โอทำอ่ะ
ครับ ครับ
ก็คือวางแผนการผลิตก็อยู่หน้าคอมอย่างเดียวตอนเช้าก็เช็คไฟเครื่องเช็คอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่โอรู้สึกว่ามันล้าสมอง
ครับ
มันไม่มีเวลาให้ตัวเองอ่ะมีเวลาแค่ตอนนอน
แล้วก็
แล้ว
เช้าก็ต้องไปอีกแหละ
เช้าต้องไปอีกแล้วมันวนลูปอยู่เงี้ยโอมองว่ามันจำเจอ่ะนานๆแล้วมันเริ่มไม่สนุกแล้ว
นะพอไม่สนุกแล้วทีนี้ทำไง
ใช่ เราก็เลยมองว่ามันไม่ใช่ตัวเราแล้วถ้าเกิดมันไม่สนุกอ่ะเราทำงานมันไม่สนุกไม่ใช่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่มันต่างกันตรงที่ว่าเวลาเรากลับบ้านมาเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ครับ
เวลาเราเข้าสวนเข้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆมันเป็นงานที่เหนื่อยในสวนนะเป็นงานที่เหนื่อยแต่เรารู้สึกว่าพอเราเข้าบ้านแล้วมันสบายใจ
อืม ครับ ตอนทำงานในโรงงานตอนนั้นตำแหน่งอะไรนะ
ตำแหน่งตอนนั้นเป็น staff ก่อนครับอันดับแรกเป็น staff
เป็นสตาฟ เป็น staff
ครับ
มันเหมือนกับเป็น routine เลยนะ
ใช่ฮะ
มัน fix เวลาเราเนี่ยนะ
มัน fix เวลาเราแล้วโอ้เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันจำเจครับ
ครับก็เลย
เลยกลับบ้านจุดหันเหอีกจุดหนึ่งเลยก็คือโอ้ตั้งใจที่จะบวชพรรษา
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ตรงนั้นอะเต็มที่มันก็ได้แค่15วัน20วันหรือเต็มที่ก็แค่เดือนเดียวแต่เราจะเอาพรรษาอย่างน้อยมันต้อง3เดือนอยู่แล้ว
มันเบิกไม่ได้ อ่า ครับ
ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ลาออกจากตรงนั้นมาแล้วก็มาอยู่บ้านได้เดือนหนึ่งก็บวชพอหลังจากบวช5เดือนกลับมาอยู่บ้านก็ลุยสวนต่อเลย
อ๋อเลยเริ่มกลับมาทำสวนให้คุณพ่อคุณแม่เลยแทนพี่สาวเลย
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ฮะ
อ๋อช่วงแรกๆที่กลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอ่ะเริ่มจากยังไงในการเปลี่ยนแปลงสวน
โอ้เริ่มจากไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้เลยเอ้า
ไม่รู้ตัวยาไม่รู้ฮอร์โมนเลยเลยครับเพียงแต่แบบเคยเห็นพ่อทำเคยเห็นพ่อฉีดยาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มาศึกษาเอาบวกกับพี่เขยก็ทำอยู่ด้วยตอนนั้นเราก็เรียนรู้จากพ่อแล้วก็จากพี่เขยด้วยนะครับ
อืม อืม อืมครับ
ก็ไปดูทั่วเลยครับสวนระยองจันตราดอะไรเงี้ย
ครับ
ที่เขาทำสำเร็จอะไรเงี้ยครับก็ไปเรียนรู้มาแล้วเรามาปฏิบัติอะไรเงี้ยครับ
แล้วเห็นบอกว่าเพิ่มพื้นที่จากที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำประมาณ20ไร่เพิ่มเป็น 6 เพิ่มเป็นเท่าไหร่
ประมาณ 20ไร่ครับตอนนั้น ตอนนี้เป็น60กว่าไร่แล้วครับ
60กว่าไร่นี่มีอะไรบ้างทำอะไรยังไงมันถึงมาเป็น60กว่าไร่ได้
20ไร่แรกก็จะมีทุเรียนแล้วก็มีเงาะมังคุดลองกองอะไรเงี้ยครับที่ทำไว้แต่พอโอกลับมาก็มันจะมีสวนยางอยู่โอก็ปรับจากสวนยางมาเป็นสวนทุเรียนด้วยเพิ่มขึ้นมาหลักๆก็จะเป็นทุเรียนเลยครับ
ครับ อืม อีก40ไร่ที่เพิ่มมาคือเป็นสวนยางเราก็จัดการปรับเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนหมดเลย
มาเปลี่ยนเป็นทุเรียนใช่ครับ
เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรฮะ
หลักๆเป็นหมอนทองเลยครับ
เป็นหมอนทอง
ครับ
อ๋อหลักๆเป็นหมอนทอง
หลักๆเป็นหมอนทอง
แสดงว่าที่ระยองเนี่ยเป็นหมอนทองนี่จะมีชื่อมากกว่าที่อื่นหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับหลักๆก็จะถ้าในเขตระยองก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนทอง
แล้วมีอย่างอื่นไหม
มีครับก็มีชะนีพวงมณีก้านยาวกระดุม
อืม กระดุม
กระดุมด้วยครับ
อื มครับครับ
อย่างโอก็มีปลูกไว้แปลงหนึ่งเลยที่เป็นกระดุม
มันแสดงว่ามันต่างกันเนาะคือ
มันต่างกระดุมตรงที่ว่า ระยะการเก็บเกี่ยวเขาเก็บเกี่ยวได้ก่อนถึงดอกจะบานพร้อมกับหมอนแต่อายุกระดุมก็ประมาณ 8-90 วันเริ่มตัดได้ซึ่ง
อ๋อ
เราจะได้เงินก่อน
อ๋อแล้วทำไมมีแนวคิดยังไงถึงปรับเปลี่ยนจาก สวนยางเป็นสวนทุเรียน
ตอนโอกลับมาแรกๆโอก็ตัดยางเหมือนกันแต่โอมองว่าเวลาตัดยางมันไม่ใช่เวลางานอะตี
อืม
3ตี 4อะไรเงี้ยโอก็เลยไม่ชอบด้วย
อืม อืม ไม่ชอบ
ความคิดของเราแบบนี้เราก็เลยไม่ชอบว่ามันไม่ใช่เวลางานแล้วอีกอย่างนึงพอเราตัดยางแล้วตอนกลางวันเราก็ต้องมาทำงานในสวนอีกซึ่งโอมองว่ามันมีเวลาพักผ่อนมันน้อย
อืม ครับ อืม ครับ มันเหนื่อย มันเหนื่อยเกินไป
ใช่ครับแล้วบวกกับตอนนั้นราคายางมันเริ่มตกต่ำด้วย
อ๋อแต่ว่า
เราก็เลยปรับ
ราคาทุเรียนมันยังคงที่ถึงกับพุ่งขึ้นด้วยไหม
เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่โอทำมาปีแรกจนถึงวันนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาตลอดเลย
ตลาดคือที่ไหน
ตลาดหลักๆก็เป็นจีน
จีน
ซะส่วนใหญ่ครับ
ครับโอเคหลังจากจัดการพื้นที่เสร็จแล้วเราเริ่มเอาเทคโนโลยีมาลงเลยไหม
ส่งออก หลังจากนั้นยังครับ
ครับ
ยังเพราะว่าภูมิปัญญาเดิมที่พ่อเขาทำไว้ก็คือด้วยในเรื่องของคุณภาพเนื้อ
ครับ
ซึ่งในแปลงเนี่ยแปลงแรกที่20ไร่ที่โอบอกอ่ะก็คือเขาจะปลูกรวมกันเลยก็จะมีหมอนทองชะนีพวงมณีก้านยาวเขาจะอยู่รวมกันซึ่ง
ครับ ครับ
โอมองว่าทุเรียนแปลงนี้รสชาติจะดีกว่าทุกแปลงเพราะว่ามันมีพวงมณีอยู่ในแปลงด้วย
อืม
ซึ่งจุดเด่นของพวงมณีเลยก็คือสีเขาสวยรสชาติเขาดีเขาหวาน
ครับ ครับ
แล้วเวลาดอกทุเรียนเขาบานพร้อมกันอ่ะพวกแมลงพวกอะไรเงี้ยครับมันก็จะตอมเกสรของพวงมณีอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะไปกระจายพวกหมอนไปเกาะดอกหมอนไปเกาะดอกชะนีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งมันทำให้สีของหมอนทองของที่สวนอ่ะมันสีมันจะสวยขึ้นแล้วก็รสชาติมันจะหวาน
อืม อ๋อ อ๋อ
ครับ
อันนี้คือภูมิปัญญาของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำมา
ใช่ครับตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
โอก็มาเอาภูมิปัญญาตรงนี้มาดำเนินใช้ต่อ
ใช่ครับใช่
ในและอีกพื้นที่40ไร่นี้ทำด้วยไหม
พื้นที่40ไร่ก็จะเป็นหมอนเป็นหลักเลยครับหมอนทองเป็นหลักเลยแต่เรา
เป็นหมอนเป็นหลักเลยแต่ว่าไม่
ตอนช่วงดอกบานอ่ะเราก็จะ ก่อนที่เราจะปัดดอกอ่ะเราก็จะเอาแปรงปัดดอกไปปัดของพวงมณีก่อนเลยอันดับแรก
อืม เพื่อ
เพื่อที่จะเอาเกสรของพวงมณีเนี่ยครับไปปัดทุกต้น
โอ้
เพราะว่าเกสรเวลาโอไปปัดดอกของพวงมณีเกสรมันก็จะติดอยู่ที่แปลงใช่ไหม
ครับ
มันก็จะผสมกันเวลาเราไปปัดหมอนทองไปปัดก้านยาวอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
มันก็จะกระจายไปทั่วสวน
อืมอันนี้คือได้ฉายาว่าทุเรียนเนื้อทองของลุงแกะงั้นถูกไหม
นะครับอันนี้คือที่มาสีเนื้อมันจะสวย แล้วรสชาติมันก็จะหวานครับ
อ๋อ ได้จากภูมิปัญญาทางด้านนี้
ใช่ครับใช่
ภูมิปัญญาของคุณพ่อคุณแม่ที่ปลูกมาเนี่ยนอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วรูปทรงเป็นยังไง
รูปทรงต้องบอกว่าพอทุเรียนอ่ะอายุเขาเริ่มเยอะรูปทรงเขาจะสวยตามอายุ
อืม
ยิ่งทุเรียนยิ่งแก่รูปทรงก็จะสวยขึ้นแต่มันก็อยู่ที่เทคนิคเหมือนกัน
เทคนิคยังไง
ที่โอบอกว่าตอนแรกที่ว่าโอมีการปัดดอก
อ๋อครับ
คือปัดดอกก็คือดอกทุเรียนอ่ะเขาจะเป็นดอกสมบูรณ์เพศ
อืม
ดอกตัวเมียจะอยู่ตรงกลางครับ
อือฮึ
เวลาเราปัดดอกอ่ะมันก็ถ้าดอกมันติดตรงดอกตัวเมียครับครบทุกภู
ครับ
ก็จะมีแบ่งเลยเป็น5แฉกเลยครับเป็น5ภู
อืม
ถ้าเกิดว่ามันติดทุกดอกติดทุกร่องอ่ะมันก็ลูกมันก็จะสวย
ที่ทุกร่อง อ๋อ ไอ้ที่สวยคือต้อง5ภู
ต้อง5ภูครับ 4 ภูขึ้น
4 ภู 4ภูขึ้น
4 ภู5ภูอันนี้ก็คือเกรด AB เลย
อันนี้หมายความว่าถ้าเป็น4ภูขึ้นหรือ5ภูเนี่ยคือราคามันจะดีขึ้นหรือยังไง
ใช่ราคาจะดีขึ้นเลยก็จะเป็นเกรด AB ที่เขาส่งออกกันอันนั้นก็จะราคาสูงสมมุติว่า อย่างปีนี้ทุเรียนรุ่นแรกก็จะอยู่ประมาณโลละประมาณ200 ก็คือ
อือฮึ
AB
ครับ
แต่ถ้า C ก็อยู่ประมาณ
อืม
120ซึ่งราคามันต่างกัน
อันนี้คือราคาส่งออกไปไหน
ราคาส่งออกไปจีนครับ
ส่งออกไปจีน
มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน
อืม
ถ้าตอนช่วงที่ดอกทุเรียนบานแล้วฝนตก
อืม
อันนั้นก็คือสิ่งที่เราดูแลมาตลอดมันก็จะหล่นร่วงเลย
อืม
มันก็อยู่ที่เทคนิคการให้น้ำการให้ฮอร์โมนเนี่ยครับอันนี้สำคัญ
ครับ
การทำสวนทุเรียนตามฤดูกาลให้ได้ผลิตผลออกมาดีมีคุณภาพโดยผ่านการรับรองให้เป็นแหล่งผลิตพืช GAP โดยโอนิติพัฒน์ทองอ่อนทายาทสวนทุเรียนลุงแกละอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะทำกันได้ทุกคนแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้โอหยุดที่จะพัฒนาต่อโดยไอเดียด้านการตลาดที่จะทำให้ขายทุเรียนได้ราคาสูงนั่นก็คือการทำทุเรียนนอกฤดูซึ่งโอทำสำเร็จแล้วและยินดีที่จะเปลือยหมดเปลือกเพื่อให้เพื่อนเกษตรกรที่สนใจนำไปลองทำกันติดตามได้ในตอนหน้าถ้าท่านเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในท้ายคลิปนี้เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ